สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเคารพรักทุกผู้ทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ คืนวานนี้ก็เกิดเรื่องอีกแล้วพี่น้องเกิดเรื่องจนได้ มีคนมาแซะน้องอุ๋งอิ๋งว่ามาเฮ็ดหยัง มาแย่งซีนผู้อื่นว่าซ่าน FC ทางใดเนาะคือมา โอ้จังซี่นะฮะ นี่เพิ่นอุตส่าห์มาจาก ประเทศญี่ปุ่นพุ่นเลยครับ เนาะขึ้นว่านี่ก็คือ ทางบอสโจพร้อมน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะพร้อมทีมงานนั่นแหละก็เดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่นเหนื่อยๆเลยฮะ มาให้กำลังอกกำลังใจอุตส่าห์ มาขึ้นเวทีให้กำลังใจลูกทีมนะครับ กับพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งนี่ สิบอก FC พวกมักแซะนะฮะ ก็คือ ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นเป็นลูกสาวบอสโจเลยครับ เข้าใจบ่เป็นบอสน้อยบอสใหญ่พุ่นแน่น่ะ เพิ่นมาให้กำลังใจลูกทีมมื้อนั้น นะครับอย่าลืมนะว่าน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่ใช่นักร้องธรรมดา เป็นถึงระดับลูกสาวเจ้าของวงนะครับ ลำโพงสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เกิดขึ้นได้ก็ย้อนบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเด้ การงาน มันล้นฮะมันล้นมันล้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มันล้น ล้นมา 2-3 ปีจังซี่เพิ่นอยากได้สาวน้อยจังซี่ก็บ่ได้ นี่ล่ะสาเหตุที่บอสโจได้ตั้งขึ้นมาอีกคณะหนึ่งก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ล่ะ เกิดจากความดังของอีหลาน้อยนี่ล่ะ อย่าไปลืมบุญคุณเราเด้อ นี่น้อยนี่บ่ธรรมดาเด้นี่ นะครับพวกที่แซะ บ่ลืมหูลืมตานี่ โอ้ยยอมไหลอิจฉาหรือว่าจังไดมันคือสิ สั่งเขากระดูกดำคักแท้แม่นบ่พี่น้อง น้องหญิงนี่ถึงระดับศูนย์หน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาให้กำลังอกกำลังใจสาวน้อยลำเพิ่นโชว์มันก็ดีตัวเห็นบ่ขึ้นเวทีน้องก็ยัง เขาว่าเป็นผู้นำสูงอยู่เลยครับน้องให้กำลังอกกำลังใจฝากพ่อแม่ FC ฝากทุกผู้ทุกคนช่วยสนับสนุนสาวน้อยลำเพลินโชว์น้องก็ยังประกาศใส่ไม้อย่างดี แม่นบ่พี่น้อง ป่านนี้หมู่เจ้าพวกแซะก็ยังบ่ทันได้ฮู้บ่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกสาวผู้บริหารวงนะครับ ยังเหลือแต่ว่าบ่ทันได้ใช้นามสกุลนามวงศาเท่านั้นล่ะแม่นบ่พี่น้อง ยังมาอิจฉาสร้างความแตกแยก ให้เขาเจ้า พ่อกับลูกเขามาขึ้นวงของเขามันก็สิเป็นหยังเนาะ แม่นบ่พี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ก็เป็นวงของพ่อโจไหม ร่วมกับเฮียหน่อยไหมบริหารแม่นบ่น้องหญิงก็ในฐานะเป็นลูกก็สิมาขึ้นก็สิเป็นหยังพ่อเขาพาลูกเขามาขึ้น <laughs> เห็นว่าเราเฮงกางห่มให้ลูกเราตัว ฝนตกเบิ่งเอาพุ่นน่ะ เฮ้ยเป็นภาพที่อบอุ่นนะฮะพุ่นน่ะพ่อโจกางห่มให้ลูก นี่แหละครับ ภาพแห่งความทรงจำ ภาพแห่งความอบอุ่นระหว่างพ่อกับลูก เบิ่งเอาเพิ่นฮักลูกเพิ่นส่ำใด ฝนรินยังกางฮ่มให้ลูกอยู่ โอ้ ประทับใจมาก เซาแซะได้แล้ว ซุมแซะนี่เนาะพี่น้อง แม่นบ่ เดี๋ยวผมสิมาอ่านคอมเมนต์ทางบ้านให้ฟังเด้อครับ นี่จั่งผู้นี้เนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า เจ้าของวงกับลูกสาวนี่ เพิ่นสิมาขึ้นวง มันแปลกตรงไหนว่าซั่น มาแย่งซีนใครไม่ทราบ ในวงมีใครดังและ FC รักเท่ากับอุ๋งอิ๋งบ้าง นี่เห็นบ่ ผู้นี้ ลาวก็คอมเมนต์มา ผู้สิดังอยู่นี่ มีแววอยู่นี่ก็มีนางยักษ์เนาะ หมิวรัชดาพรนี่ล่ะ กับผู้หนึ่งก็น้องโซเฟียเนาะ น้องโซเฟียนี่ก็ทางเฮียหน่อย เป็นลูกสาวเฮียหน่อยเด้อนั่น น้องโซเฟียอย่าลืมเด้อ เฮียหน่อยลาวผูกเป็นลูกสาวตั้งแต่เข้ามาทีแรกๆ พุ้น ตั้งแต่เฮียหน่อยลาวเข้ามาทีแรกๆ พุ้น น้องโซเฟียนี่นะ จับตาดูให้ดีนะครับ น้องโซเฟีย กับน้องหมิวนางยักษ์นี่แหละพี่น้อง ผู้ที่มีกระแสอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือนางยักษ์นี่ล่ะ เฮ็ดคนหลั่งไหลเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดก็อยากมาเบิ่งนางยักษ์นี่ล่ะ ลาวมีเสียงเป็นต้นทุนนางยักษ์ ผู้นี้ก็ อย่าลืมเด้อ หมู่เจ้า วง 2 เกิดได้เพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ กับพ่อโจกับเฮียหน่อย ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ เป็นผู้บริหาร อย่าลืม <laughs> ทำนองนี้เป็นผู้บริหาร นี่ผู้นี้เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ น้องคือลูกสาวเจ้าของผู้บริหารวง จะไปไหนมันก็เป็นเรื่องของพ่อลูกเขา เพราะฉะนั้นอย่ามาสะเอะพูดดี ดีได้เด่นได้ทุกวันนี้ก็เพราะมีน้องอุ๋งอิ๋ง ที่พาทุกคนมาถึงจุดนี้ คิดเยอะๆ คิดกว้างๆ หน่อยนะจ๊ะ ว่าซั่น ผู้นี้ก็ได้ โอ้ย มากหน้าหลายตาเนาะพี่น้อง ต่างคนต่างว่า ผู้นี้เพิ่นก็คอมเมนต์มาเด้พี่น้อง เพิ่นว่าไม่รู้หรือว่าผู้บริหารเขาพาลูกสาวเขามาให้กำลังใจลูกทีม ถ้าไม่มีสองพ่อลูกคู่บุญนี้ จะมีที่ทำมาหากินไหม ถ้ามีความคิดแบบนี้หากินไปก็บ่เจริญดอก ขอทำนายเลยในอนาคตนะฮะ ผู้ใดสิว่าให้น้องแบบนี้เนาะพี่น้อง นะครับ อย่าไปหาแซะเถาะพี่น้อง ให้ฮักกันไว้ บ่โดนก็ตายหนีจากกันดอกคนเฮา บ่อยู่ได้พอ 80 ปีดอกนะเดี๋ยวนี้นะครับ มิฉะนั้นให้ฮักกันไว้ มีหยังให้ถนอมน้ำใจกันนะครับ มองโลกในแง่ดีเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งสิเจริญรุ่งเรืองนะครับ วง 1 วง 2 ก็เป็นวงของบอสโจคือเก่า แม่นบ่ครับท่าน สาเหตุที่วง 2 เกิดขึ้นได้นี่ หนึ่ง บอสโจลาวมี เขาเอิ้นว่ามีโซเชียลอยู่ในมือพี่น้อง บอสโจลาวเก่งเด้ ลาวโฆษณาโปรโมททุกช่องทาง ทุกแพลตฟอร์มพี่น้อง สำหรับบอสโจ บ่ว่าสิเป็นแอปดำ แอปฟ้า แอปแดง อีหยัง โอ้ย แล้วบัดนี้ แนวหนึ่งสิเว้าให้ฟัง บอสโจลาวฉลาด เห็นบ่ JO1 JO2 200 กว่าช่องพี่น้อง โปรโมทประโคมข่าว คนสิบ่จักได้จั่งใด สาวน้อยลำเพลินโชว์แม่นบ่ ทั้งคนในคนนอกซอยกันพี่น้อง เอ้ย โลกโซเชียลลองเบิ่งแล้วนะครับ ต่อมาก็ผู้ที่เฮ็ดให้มีวง 2 ได้ก็น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนมาสร้างกระแสหมอลำให้กระเตื้องขึ้นมานะครับ ปีกายนี่ เฮ็ดให้หมอลำนี่มีกระแสนะครับ แล้วคนก็จ้าง มาจ้างสาวน้อยบ่ได้ ข้ามไป 2-3 ปีจั่งซี้ มันเต็มจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ บอสโจก็ต้องสร้างอีกวงหนึ่ง เฮ็ดเป็นวง 2 นี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เฮียหน่อยลาวก็มาลงทุนนำ ลาวลำบ่เป็นดอกเฮียหน่อย ลาวฟังลำบ่เป็น แต่ว่าใจลาวมัก ลาวก็มาบริหารในด้านฉาก ด้านเวทีนะครับ หลายๆ เรื่องเขาเจ้าร่วมกันนะครับ แต่ว่าน้องอิ๋งนี่เป็นคนที่มีกระแสอยู่แล้วอีหล่า ก็เฮ็ดให้กระแสหมอลำกระเตื้องขึ้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นวง 1 วง 2 แล้วก็เป็นของใหม่ ผู้ใดก็จะเข้ามาเบิ่ง ไปเบิ่งกันนะ สาวน้อยลำเพลินโชว์คือโปรโมทคักแท้ ผู้ใดก็จะเข้ามาเบิ่ง มันเป็นของใหม่ ก็คือผู้สาวนี่ล่ะพี่น้อง สมมุติว่ามีผู้สาว สาวซาเนาะบ้านนี้ โอ้ย ผู้งามหลาย ผู้ใดก็อยากเห็นเด้ ผู้ใดก็อยากไปเล่นแม่นบ่ คือกัน ไปเล่นเบิ่งแล้ว เป็นจั่งใดนั่นล่ะ เขาสิจ้างบ่จ้างก็คือเที่ยวหลังพุ้นล่ะพี่น้อง เที่ยวนี้เห็นว่าไปหม่องใดคนก็เต็มสังกะสี สาวน้อยลำเพลินโชว์ มันเป็นของใหม่ธรรมดาครับ คนเห่อไปเบิ่ง พุ้นละ ต่อไป ให้วงนั้นวงนี้ คณะนั้นคณะนี้เปิดวงบาดนี้ ตำกันหลายๆ บาดนี้ เขาก็สิเบิ่งว่าวงนี้เล่นจั่งซี้ วงนั้นเล่นจั่งซั้น บาดนี้เพิ่นก็สิจ้างหั่นตั๊วพี่น้องบาด อ๋อ วงนี้สู้วงนี้บ่ได้ วงนี้สู้วงนี้บ่ได้ มันสิมีความแตกต่างกันเด้ หลังจากกันยาตุลานี่ครับ เริ่มตุลานี่ไป เริ่มตุลานี่ไปเบิ่งเลยว่าวงใดสิเป็นวงใดนะครับ จับตาดูให้ดี เพราะช่วงนี้มันมีแต่สาวน้อยลำเพลินโชว์ ออกมาเปิดวงวงเดียวนะครับ คนก็ต้องโห่เข้าไปเบิ่งเพราะคนบ่ได้เบิ่งดุนแล้วหมอลำบาดนี้วงระเบียบวงประถมจักวงใดเป็นวงใดล่ะพี่น้องบัดนี้หลายวงเลยบัด นั่นแหละเฮาจังถ้าเบิ่งเอาเดือนตุลา วงใดสิ จวดจัดฟาดบึ้มนะฮะ เอ้าเว้ามาโดนละพี่น้อง ก็อยากให้พวก FC สิมาแซะน้องนี่เศร้าซะเด้อ นะครับกลับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจซะ คิดให้ดีนะครับ คิดให้ดี ว่าวงสอง มีย้อนไผ ตั้งขึ้นมาย้อนผู้ใด นะครับสามคนแค่นั้นแหละฮะพี่น้องที่เกิดวงสองขึ้นมานะครับเอาท้ายนี่ก็อยู่ดีไม่แห้งสู่ผู้สู่คน เดินทางไปไสก็ปลอดภัยลำลำรวยๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเป็นอย่างสูง ท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ